สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่กันแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตรถนะคะน่าใช้งานเลยนะคะคันนี้เป็น ฟอร์ด เรนเจอร์ นะคะปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะเครื่องยนต์ สองพันสอง เกียร์ออโต้ขับง่ายมากๆ และที่สำคัญเลยนะเป็นเครื่องยนต์ที่แรงแล้วก็ประหยัดทนทานมากๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะเป็นรถบ้านแท้นะบอกเลยนะคะว่าเป็นรถบ้านแท้นะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะว่าไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะสีขาวนะคะสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะคันนี้นะคะเราเสนอขายในราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะคะ ราคาดีงามมากๆเลยที่สำคัญนะคะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ฟอร์ดนะคะบอกเลยว่าเป็นรถรุ่นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะในประเทศไทยของเรานะคะตอนนี้กระแสของ ฟอร์ด เนี่ยค่อนข้างมาแรงเป็นอย่างมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ฟอร์ด เรนเจอร์ นะคะหรือ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ นะคะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะมาแรงสุดๆเลยนิยมมากๆเลยในตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นขับสองขับสี่นะคะเป็นรุ่นที่ลูกค้าหลายคนเนี่ย บอกเลยว่าต้องมีแอบเล็งแอบมองกันบ้างแหละนะคะเพราะว่ารูปทรงเขานะคะใหญ่โตดุดันนะคะแข็งแกร่งสวยงามน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยดีกว่านะคะว่าจุดไหนนะคะน่าใช้งานยังไงกันบ้างนะคะคันนี้นะ ไฟหน้านะคะดวงตากลมโตนะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะหรือไฟลูกแก้วนั่นเองค่ะนะคะ สวยงามเลยนะดวงตาของ ฟอร์ด นะคะเป็นเสน่ห์ของเขาเลยนะรถรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกระจังหน้านะคะกระจังหน้านะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ ฟอร์ด นะคะสีน้ำเงินประทับอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีอักษรตัวปั๊บลงไปคำว่า Ranger นะคะ สวยงามนะกระจังหน้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่าจุดเด่นมากๆเลยเพราะว่าเป็นกระจังหน้าที่ใหญ่โตมากๆค่ะ นะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ คันนี้ ป้ายทะเบียนเจ็ดกท นะคะแปดสี่เจ็ดศูนย์นะคะกรุงเทพมหานครนะคะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ สวยงามนะคะคันนี้นะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเครื่องยนต์ สองพันสอง นะคะน่าใช้งานสุดๆนะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง สองพันสอง นะคะ Wildtrak นั่นเองค่ะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้นะรถขนาดใหญ่ใครที่ชอบรถไซส์ขนาดใหญ่นะคะ คันนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนค่ะนะครับบนท้องถนนเนี่ยบอกเลยนะว่ารถเล็กเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้แน่นอนนะคะ ยางนะคะกู๊ดเยีย นะยางกู๊ดเยียนะคะ ดอกก็ยังเหลือค่อนข้างเยอะนะยังขับขี่ใช้งานอีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้ แม็กไลเนอร์นะคะไม่กินฟุตบาทแน่นอนนะคะรอยแม็กเนี่ยไม่มีรอยกินฟุตบาทนะคะแม็กเดิมๆสวยๆเลยนะคันนี้นะ ซุ้มล้อด้านในนะให้ดูเลยนะคะว่าไม่เคยถูกการไขแกะแงะงัดใดๆนะคะสวยงามนะเดิมแท้จากโรงงานทุกจุดแน่นอนค่ะ รับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคันนี้นะ นี่ค่ะสัญลักษณ์นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะหก ออโต้นะคะขับหก สปีดนั่นเองค่ะคุณลูกค้าขานะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างสองฝั่ง นะคะคันนี้ แหลกหลังคาด้านบนนะคะสวยงามนะคันนี้นะจะแต่งเป็นออฟโรดก็ได้นะคะหรือจะขับอย่างนี้ก็ได้เลยบอกเลยว่าสวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาชมภายในกันเลยดีกว่านะคะภายในของเราว่า สวยงามยังไงนะคะ บอกเลยนะคะว่า ฟอร์ด นะเป็นหนึ่งรุ่นเลยนะที่ออปชันด้านในเนี่ยมาเต็มมากๆเลยนะคะออปชันด้านในเนี่ยคือมาเต็มมากๆเลยคุณลูกค้าขา นะเดี๋ยวเรามาอยู่ในฝั่งของประตูฝั่งคนขับมันก่อนเลยดีกว่า วัสดุของเขานะคือดีมากๆเลยนะดูหนานะดูแข็งทนทานมากๆเลยเหมาะกับรถคันใหญ่ขนาดนี้จริงๆนะคะ กระจกทั้งสี่บานปรับออโต้นะคะตรงนี้นะโซนระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะนี่เลยเป็นปุ่มกด นะคะเป็นปุ่มกดนะบอกเลยว่าสวยงามสุดๆค่ะนะคะคันนี้ กระจกมองข้างนะคะปรับไฟฟ้านะคะ นี่เลย นะคะ ไฟหน้านะคะระบบไฟเนี่ยอยู่ตรงนี้นะซึ่งจะต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะหรือรุ่นตลาดของไทยเรานะคะ อยู่ตรงนี้นะพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังสีดำของเดิมแท้จากโรงงานนะเป็นพวงมาลัยของ ฟอร์ด นะคะแล้วก็มีมัลติฟังก์ชันแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ ปรับเปลี่ยนโหมดเพลงต่างๆนะคะ นี่เลยนะคะดู หน้าปงหน้าปัดมีให้เราทัชสกรีนหรือใช้งานได้เลยนะคะที่พวงมาลัยนั่นเองค่ะ บลูทูธนะคะ รับสายวางสายตรงนี้บอกเลยว่าจบแน่นอนที่พวงมาลัยของ ฟอร์ด รุ่นนี้นะคะเดี๋ยวเปิดหน้าปัดให้ดูอ่าสวยงามนะคะคันนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้เลย นี่ค่ะคือสตาร์ทแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันดีกว่า นะคะ อ่านี่ค่ะคุณลูกค้าขา อันนี้คือสตาร์ทแล้วนะเดี๋ยวเบาเสียงก่อนนะคะรบกวนนิดนึง นี่เลยนะคะหน้าปัด สวยงามนะคะคันนี้นะ แอร์ออโต้นะคะมีระบบต่างๆเนี่ยบอกเลยว่า ดีมากๆเลยนะ ฟอร์ด ทัชสกรีนต่างๆคือไวมากๆจริงๆนะคะ Navigator ไปเลยจ้ะนะคะตรงนี้เลยคือ Navigator นะคะระบบนำทางแม่นยำอ่านี่เลยนะเขาจะบอกเราเลยนะคะว่าเราอยู่จุดไหนนะคะนี่เสรีไทยมินบุรีนะคะเป็นไง นะ นี่เลยโทรศัพท์นะคะหรือวิทยุตรงนี้ก็ได้นะคะหรือเราจะเข้าแอปไปเลยตรงนี้ นี่เลย บลูทูธได้หมดเลยนะบอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนต่อการใช้งานนะคะคอนโซลด้านในค่อนข้างสวยงามเลยนะ อ่ะนี่ฮะใบ ขายรถยนต์ของคันนี้นะเป็น ฟอร์ด เรนเจอร์ นะคะ สองจุดสอง นะคะ wildtrak นะคะปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะคะไมล์วิ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะรถมือเดียวป้ายแดงนะมาอยู่เป็นมือที่สองนะคะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะนี่ ที่เก็บแว่นนะคะตรงนี้คือ เก็บแว่นได้เลยตรงนี้นะกดเข้าไปเลย นี่ไฟค่ะนะคะ อ่าดูนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะน่าใช้งานมากๆเลยนะคันนี้นะที่วางแก้วน้ำนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะที่ชาร์จแบตต่างๆตรงนี้คือมีให้หมดเลยนะเกียร์ออโต้หก speed นะคะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังนะคลายความร้อนอย่างดีนะเบาะไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับนะ ตรงรุ่นเลยนะคะคันนี้ น่าใช้งานนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะนี่เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะอ่ะ ปิดกุญแจปุ๊บ เอาใหม่เอาใหม่นะคะเดี๋ยวเอาให้ดู หนึ่งรอบ สตาร์ทติดง่ายมากนะคะ
สินค้าสร้างสรรค์
อ่ะ
อัตลักษณ์ไทย
ปิดกุญแจไปเลย
ผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีแรก
นะคะนี่ปิดกุญแจไปเลยปุ๊บ
การส่งเสริมภาพลักษณ์สินค้าอาหารไทย
แต่ทุกอย่างในห้องแอร์ในห้องเครื่องอ่าในรถเนี่ยคือยังทำงานอยู่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกระบบต่างๆ ไฟหน้าไฟหลังนะคะหน้าจงหน้าจอเสียงวิทยุต่างๆคือยังทำงานอยู่นะคะ พอเราเปิดประตูปุ๊บ ทุกอย่างนะคะจะถูกหยุดเลยนะคะจะถูกปิดไปเลยนะคะ สวยงามนะคะบันไดขึ้นข้างเป็นสีดำนะซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาชมผู้โดยสารกันเลยดีกว่านะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะบอกเลยว่าเป็นสี่ประตูที่อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะน่าใช้งานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่พักแขนนะคะหรือที่วางแก้วน้ำเนี่ยดูแข็งแรงนะ ดูแข็งแรงนะคะดูไม่อิดออดนะดูไม่แบบพังง่ายเก็บไปเลย นะคะ กว้างอยู่นะไม่แคบนะคะคุณลูกค้าขาไม่แคบนะ ที่ชาร์จแบตอะไรต่างๆก็มีให้นะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ฟอร์ดนะคะ เรนเจอร์ สองจุดสอง นะคะ ปี สิบแปด เกียร์ออโต้คันนี้เนี่ยดูเห็นไหม เราลงจากรถสักพักแล้วไฟท้ายยังติดอยู่เลยนะคะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้สี่จุดนะคะคันนี้ พร้อมกล้องถอยหลังให้นะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับ ฟอร์ด เรนเจอร์ ปี สิบแปด คันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์เต็มนะคะ ฟรีดาวน์เป็นไปเลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะคะ ป้ายแดงบอกเลยนะว่าคันนี้เป็นล้านนะคะล้าน ถึงล้านแน่นอนนะคะ ป้ายแดงคันนี้นะ แต่มามือสองเนี่ยเหลือถูกมากๆเลย หกแสนกว่าบาทนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ ปี สิบแปด คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน โล หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ กิโลนะคะ คันนี้นะ โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะ หรืออยากมาลองขับนะคะ มาได้เลยที่เสรีไทยซอย เก้าสิบห้า เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ